สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้นะครับเกม Genshin Impact เขาก็ได้ปล่อยออปชันของอาวุธใหม่แล้วก็สองเซต อาร์ติแฟกต์ ใหม่ที่กำลังจะมาใน patch ห้าจุดห้า เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่อาวุธใหม่นะครับ เป็นคทาประจำตัวของน้องวาเรซ่า ดีไซน์สวยมากๆนะครับ ให้แนวแบบสาวน้อยเวทมนต์ เซเลอร์มูน พิตตี้เคียวอะไรแบบนี้เลย พลังโจมตีพื้นฐานนะครับ สูงมากๆ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ความแรงคิอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออปชันเสริม พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการพุ่งโจมตีจากอากาศ แล้วก็จะได้เอฟเฟกต์ความแรงคิของการโจมตีพุ่งลงจากอากาศเพิ่มอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราใช้สกิลธาตุหรือท่าไม้ตาย ก็จะได้ความแรงคิของการพุ่งโจมตีจากอากาศอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองเอฟเฟกต์นะครับ แต่ละเอฟเฟกต์เนี่ยจะมีระยะเวลา สิบห้า วินาที แล้วก็ถูกลบล้างภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีหลังจากเราพุ่งถึงพื้นแล้วนั่นเอง แล้วก็โดนศัตรูเรียบร้อยนะครับ คือเป็นอาวุธที่แรงที่สุดของวาเลซ่า แล้วผมคิดว่าผมอยากจะเปิดมากๆ คือออปชันมันดีมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูได้ความแรงคีมาแบบเป็นร้อยเลยนะ ถ้าบวกจากออปเสริมออปหลักของเขานะครับ คือมันได้แบบเยอะมากจริงๆ แล้วได้พลังโจมตีแบบลืมเลยนะครับ คือผมมองโอ้โห อาวุธประจำตัวที่แบบตะโกนอะตะโกนความสามารถออกมาแล้ว น่าจะแรงมากๆสำหรับเอาการเอาก้นกระแทกของวาเลซ่า ถ้าเกิดว่าใครอวยวาเลซ่า ผมแนะนำว่าอย่าพลาดเลย คือมันมันเจ๋งมากจริงๆนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้ แล้วก็วัสดุเลื่อนขั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาไว้รอได้เลยนะครับ จะมีหน้ากากที่สามารถฟาร์มในดันได้นะครับ แล้วก็มีเป็นเขี้ยวซอเลียนนะครับ อืม แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นของใหม่นะ ก็รออัปเดต patch ห้าจุดห้า เพื่อนๆก็ค่อยไปฟาร์มหาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสองเซต อาร์ติแฟกต์ ใหม่สำหรับสายทุ่มโจมตีจากอากาศ แล้วก็สำหรับตัว ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งในอนาคตนะครับ ต้องรอติดตามเนาะว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวมีแอบสปอย มาดูกันที่เซตสายทุ่มโจมตีก่อนนะครับ การโจมตีพุ่งลงจากอากาศจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเราใส่ สี่ ชิ้น หลังจากพุ่งลงโจมตีจากอากาศ ชาร์จโจมตี แล้วก็สกิลธาตุจะได้รับเอฟเฟกต์นะครับ โดยเอฟเฟกต์เกิดจากการพุ่งโจมตีจากอากาศ ชาร์จโจมตี แล้วก็สกิลธาตุเนี่ยมันจะแยกกัน เกิดได้ทุก หนึ่ง ครั้งนะครับ ใน หนึ่ง วินาที ความเสียหายจากการพุ่งโจมตีจากอากาศจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที ซ้อนทับได้มากสุด ห้า ขั้นนะครับ โดยแต่ละขั้นเนี่ยก็จะคำนวณระยะเวลาแยกกันนั่นเอง ซึ่งเหมาะกับตัวของวาเลซ่า เซียว ก้าหมิง ดีลุก หรือตัวละครอื่นๆที่เล่นเกี่ยวกับการทุ่มโจมตีนั่นเอง ก็ออกแบบมาเพื่อวาเลซ่าโดยเฉพาะนะครับ อืม ตัวละครอื่นๆก็ได้ผลพวงไปด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากอัปเกรดทีมพุ่งโจมตี ก็สามารถมาฟาร์มเซต อาร์ติแฟกต์ เซตใหม่ได้นะครับ เซต Artifact อีกหนึ่งเซตนะครับ จะเป็นเซตสำหรับ ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งในอนาคต ซึ่งอาจจะไม่ต้องโฟกัสมากก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครที่ยังใช้ได้เนี่ยในปัจจุบันยังไม่มีนะครับ สอง ชิ้นจะได้โบนัสความเสียหายน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซต สี่ ชิ้น เมื่อพลังงานธาตุของเราเป็นศูนย์ หลังจากเราใช้ท่าไม้ตายหรือการโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะแยกกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ท่าไม้ตายแล้วท่าไม้ตายแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หก วินาทีนะครับ เราจะใช้ความสามารถในการโจมตีปกติให้มันแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตีปกติแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ท่าไม้ตายก็จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ ความเสียหายแรงขึ้น หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา หก วินาที ก็เหมือนมันสลับกันใช้แหละนะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่เนี่ยน่าจะเล่นเกี่ยวกับ ปฏิกิริยาอะไรแบบนี้นะครับ mechanic อะไรแบบนี้ แล้วก็แม้ตัวละครเราจะสลับนะครับ เอฟเฟกต์ก็ยังจะอยู่ อ่า ไม่สามารถแบบว่าสลับเพื่อข้ามให้เอฟเฟกต์มันไม่ทำงานได้นะครับ เอฟเฟกต์มันก็จะนับไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ก็ต้องมารอติดตามว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็น artifact ของใคร ซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นตัวที่หลายๆคนคิดเหมือนกัน ก็คือตัวของสเกิร์กเขาเป็นตัวละครที่เป็นอาจารย์ของชายนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เล่น quest เนื้อเรื่องนะครับใน patch ของเมืองฟอนเทน จะได้เจอกับอาจารย์สเกิร์กกันแล้วนะครับ ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้ว เพราะว่าเขาปรากฏตัวตรงบอสปาวานนั่นเองนะครับเซต artifact เนี่ยก็ดูออกโทนออกดีไซน์ไปทางอาจารย์สเกิร์กเหมือนกัน ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามนะครับว่าตัวของอาจารย์สเกิร์กเนี่ยจะใช่ธาตุน้ำแข็งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทาง Official ก็ยังไม่ได้เฉลยนะว่าเขาเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็ง อันนี้ผมก็เดา แล้วก็เพื่อนๆใน commu หลายๆคนก็เดากันนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาวุธแล้วก็สองเซต artifact ใหม่ ซึ่งส่วนตัวผมชอบอาวุธมากนะครับ แบบอยากเปิดให้วาเลซ่า เพราะว่าออฟมันแบบมันแรงแบบดูแรงแบบว้าวอะ่ะ แล้วก็แต่ที่ผมลังเลก็คือเขามาพร้อมอาวุธสาย support ของคุณป้าเซียนยุนนั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากได้อาวุธสาย support ถ้าหลุด rate ได้อาวุธ support ก็อาจจะเจ็บไปหลายโหลนะครับ อันนี้ผมก็ต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่าจะเปิดให้น้องวาเลซ่าไหม หรือจะลองน้องวาเลซ่า rerun พร้อมกับตัว ดี พี เอส อื่นๆ จะได้อาวุธของวาเลซ่าพร้อมกับอาวุธ ดี พี เอส ดีๆ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครนะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอาวุธใหม่แล้วก็ artifact ใหม่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้ เดี๋ยวยังไงนะครับ ใครชอบ Genshin Impact ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย